ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องครูตั้ม Channel สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในส่วนของวิชาสุขศึกษาชั้นม.2 ในหน่วยที่3นะครับเรื่องความเท่าเทียมระหว่างเพศ เรามาดูในเนื้อหาของหน่วยที่3นะครับการวางตัวให้เหมาะสมต่อเพศตรงข้าม ตามที่เรารู้นะครับเราก็มีอยู่2เพศนะครับก็คือเพศชายกับเพศหญิงนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของความหมายว่าการวางตัวต่อเพศตรงข้ามคืออะไรนะครับก็คือการที่ผู้ชายกับผู้หญิงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภายใต้สิ่งแวดล้อมขนบธรรมเนียมประเพณีหรือว่าสังคมต่างๆการวางตัวต่อเพศตรงข้าม ในช่วงของวัยรุ่นนะครับจะเป็นพื้นฐาน ของการเลือกคู่ครองต่อไปในอนาคตนะครับ นี่ก็คือความหมายของการวางตัวต่อเพศตรงข้าม เอาต่อมามาดูในส่วนของ การวางตัวแบบเพื่อน วางตัวแบบเพื่อนคือวางตัวยังไงครับเอามาดูก็คือการวางตัวโดยภาพรวมอย่างเช่น วางเพื่อนกับเพื่อนที่เป็นเพศเดียวกันครับชายกับชายหญิงกับหญิงนะครับหรือว่าวางตัวต่อเพศตรงข้ามที่ เพื่อนที่เป็นคนละเพศกันอย่างเช่นผู้ชายมีเพื่อนเป็นผู้หญิงนะครับนี่ก็คือเป็นการวางตัวต่อเพื่อนต่อเพศตรงข้าม มาดูว่าควรมีอะไรบ้างอย่างเช่น ไม่ควรคิดเกิน เพื่อน บางคนอาจจะเปลี่ยนจากเพื่อนไปเป็นแฟนอันนี้ไม่ควรนะครับอย่างเช่นไม่ควร ล่วงเกินเพื่อนถูกเนื้อต้องตัวที่เป็นเพศตรงข้ามนะครับอย่างเช่นหรือว่าพูดจา ใช้คำพูดคำหยาบทะลึ่งสองแง่สองง่าม ก็เรียกว่าเป็นการวางตัวไม่เหมาะสม หรือว่าบางคนนิสัยเจ้าชู้ชอบล่วงเกินผู้หญิง เพราะสมัยก่อนก็จะมีโรงเรียนว่าโรงเรียนประจำคือโรงเรียนผู้หญิงหญิงล้วนโรงเรียนชายล้วนก็จะแยกกันนะครับก็คือนี่สมัยก่อนแต่ปัจจุบันก็จะมีการเท่าเทียมกันก็คือในโรงเรียนมีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย ดังนั้น การวางตัวที่ดีกับเพื่อนต่างเพศเราก็วางตัวให้เหมาะสมนะครับไม่ควรจะไปลวนลามเพศตรงข้าม ต่อมา ในส่วนของข้อที่2คือวางตัวแบบพี่น้องนะครับ วางตัวแบบพี่น้องวางตัวยังไงครับก็คืออย่างเช่นมีพี่ชายมีน้องสาว ยกตัวอย่างดังนั้นถ้าเป็นเพศเดียวกันก็ไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับการวางตัวแต่ถ้าเป็นคนละเพศอย่างเช่นเราเป็นพี่ชายแต่เรามีน้องสาวก็ควรจะวางตัวให้เหมาะสม แค่ระดับของพี่น้องนะครับไม่ควรไปล่วงเกินเกี่ยวกับเรื่องเพศของน้องสาวจนมากเกินไปแต่ถ้าเกิดเราเป็นพี่สาวและมีน้องชายเราก็ควรจะอยู่ในเขตของตัวเองครับพี่สาวก็สามารถช่วยดูแลน้องชายได้ แล้วก็น้องชายก็สามารถดูแลพี่สาวได้ด้วยนะครับแต่อยู่ในขอบเขตของเพศนะครับนั่นวางตัวแบบพี่น้อง ต่อมาข้อที่3เป็นการวางตัวแบบคู่รักนะครับคู่รัก คู่รักก็คือคนที่มีแฟนนะครับเพราะว่าอันดับแรกก่อนที่จะเป็นคู่รักก็จะเป็นเพื่อนกันก่อนเริ่มจากการเป็นเพื่อนหลังจากนั้นก็เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็มาเป็นแฟน นะครับ ทีนี้การวางตัวแบบคู่รักวางตัวยังไงนะครับก็คือวางตัวเหมาะสมอย่าให้ นึกถึงเรื่องเพศให้มากจนเกินไปนะครับเรื่องเพศเอาน้อยๆไว้ก่อนนะครับเอาแค่ความรู้สึกดีๆ ไม่ควรล่วงเกิน <laughs> ล่วงเกิน เพศตรงข้ามเพราะว่าไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ขณะที่เรายังเรียนอยู่อย่างเช่นตอนนี้นักเรียนอยู่ม.2 นะครับก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะมีเพศสัมพันธ์ ดังนั้นการที่เราจะคบใครมีแฟน ได้ดีก็ควรจะให้พ่อแม่ผู้ปกครองรับทราบด้วยนะครับเพื่อเป็นผลดีต้องทั้งสองฝ่าย บอกว่าวัยเด็กวัยรุ่นควรจะอยู่ในหูตาของผู้ปกครองนะครับ ก็คือสามารถคบกันได้เป็นแฟนกันได้แต่ว่าให้อยู่ในตา อยู่ในความดูแลของพ่อแม่นะครับ ต่อมาความรู้สึกนึกคิดถามว่าเรามีความรู้สึกดีไหม ที่ว่ามีแฟนก็ดีนะครับแต่ว่าต้องได้รับการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่ถ้าพ่อแม่อบรมสั่งสอนมาดีลูกก็จะดีด้วยนะครับมีความรักความอบอุ่น ปฏิบัติต่อคนอื่นก็ดีนะครับอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ก็คือผู้ชายให้เกียรติเพศหญิงผู้หญิงก็ให้เกียรติเพศชายนะครับนั่นคือการวางตัวแบบคู่รัก เอาต่อมาข้อที่4การวางตัวในฐานะเป็นคู่ครองกัน ถ้าบ้านเราก็คือคนที่แต่งงานแล้วนะครับคู่ครองผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายแล้วใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันปรับตัวให้เข้าหากันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆมีการช่วยเหลือถนอมน้ำใจต้องซื่อสัตย์ต่อกันในทุกๆเรื่องนะครับไม่ใช่ว่าปิดบังไปหนีเที่ยวแอบมีกิ๊กนะครับมีเมียน้อยอันนั้นไม่ควรนะครับดังนั้นการวางตัวในฐานะเป็นคู่ครองกันเราต้องเชื่อใจไว้วางใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแต่ถ้ามีการวางแผนครอบครัว วางแผนอนาคต ว่าเราจะมีอะไร คิดอะไรทำบ้างในอนาคตวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนต้องรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับการใช้ชีวิตแบบคู่มันจะสมบูรณ์แบบนะครับนี่คือในส่วนของการวางตัวที่เหมาะสมต่อเพศตรงข้าม ทีนี้มาดูในส่วนของใบงานของสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีใบงาน1ชิ้นนักเรียนทำนะครับ 3.2 การวางตัวต่อเพศตรงข้าม วางตัวยังไงครับต่อเพศตรงข้ามมีอยู่3ข้อนักเรียนดูภาพแล้วก็ดูคำถามนะครับ สามารถทำลงไปในใบงานที่ครูแจกไปแล้วนะครับ อธิบายความหมายของการวางตัวต่อเพศตรงข้าม การอธิบายการวางตัวต่อเพศตรงข้ามในฐานะ เพื่อนคนรักนะครับอธิบายมาข้อที่3การวางตัวที่เหมาะสมใน การแสดงบททางสังคมจะเกิดผลดีต่อสังคมอย่างไรนะครับอย่าลืมเมื่อทำเสร็จแล้วเขียนชื่อด้านบนด้วยนะครับชื่อเลขที่แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้มนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ